ครับสวัสดีครับผมนายวงศกร วรรณมณีนะครับปัจจุบันอายุ 42 ปีนะครับ ครับเมื่อก่อนผมมีอาชีพครับทำงานโรงงานนะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็พอดีช่วงนี้โรงงานปิดกิจการลงครับก็ได้กลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดครับอาชีพเสริมก็มีขับรถรับส่งนักเรียนครับแล้วก็ทำนาร่วมด้วยครับ ครับแล้วก็มีขับโดรนด้วยครับบินโดรนก่อนปลูกข้าวนี้ทำงานในโรงงานครับอุตสาหกรรมยานยนต์ครับมา 13 ปีครับ จุดเปลี่ยนที่มาทำนาตอนนี้ก็คือ โรงงานที่ทำอยู่ปิดกิจการลงครับ ปลูกข้าวเดือนพฤศจิกาปี 67 ครับ ปกติก็มีความสนใจด้านเกษตรอยู่แล้วครับแต่ว่าติดตรงที่ว่าทำงานประจำอยู่ครับก็เลยไม่มีเวลามาในการที่จะทำด้านเกษตรนะครับ ตอนนี้ที่เราทำนาปังอยู่ตอนนี้ประมาณ 9 ไร่ครับแต่ถ้านาปีที่จะทำข้างหน้านี้ประมาณ 20 ไร่ได้ครับ ใน1วันที่ทำงานเหรอครับก็จะมีช่วงเช้านะครับก็จะไปขับรถรับส่งนักเรียนครับ ประมาณ6โมงถึง8โมงครับก็จะเสร็จงานตรงนั้นแล้วก็จะมาทำนาครับแล้วก็ประมาณช่วงบ่าย3โมงเย็นอย่างเงี้ยผมก็ต้องกลับไปรับส่งนักเรียนเหมือนเดิมถึง6โมงเย็นไปรับส่งนักเรียนเสร็จก็จะเป็นช่วงที่เราพักผ่อนแล้วครับ เหตุผลที่ซื้อโดรนนี่คือว่าผมทำนาครั้งแรกนี่คือยังไม่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็จากที่ได้ลองทำด้วยตัวเองดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วก็การฉีดพ่นจะให้ครอบคลุมเนี่ยต้องใช้เวลานานการครอบคลุมนี่ก็พ่นไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่โดรนที่ซื้อมานี้คุณพ่อแนะนำ ตัวที่คุณพ่อใช้อยู่นะครับใช้โดรนของ Aonic ครับ20 ลิตรครับ ตัวนี้ก็จะครอบคลุมเรื่องหว่านเรื่องพ่นอย่างเงี้ยครับ พอดีไปที่เชียงรายครับแล้วคุณพ่อเนี่ยมีโดรนอยู่แล้วแล้วก็ได้ทดลองบินใช้ดูก็รู้สึกว่าโอเคครับการใช้งานอะไรนี้ก็ค่อนข้างไม่ยากครับ คุณพ่อนะครับได้ติดต่อสาขาที่เชียงรายนะครับแล้วก็สาขาเชียงรายเนี่ยได้ประสานมาที่อุดรครับ แล้วก็ได้การให้เบอร์กันแล้วก็นัดบินโดรนกันนะครับเพื่อจะเอาตัว demo นะครับมาสอน ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับวันที่เราสะดวกครับเจ้าหน้าที่ก็มาสอนการบินครับประมาณ3วันครับ พนักงานสาขาอุดรนะครับเวลาโดรนที่มีปัญหาหรือว่าเราไม่เข้าใจคำถามตรงไหนเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเขาได้ตลอดครับ ซึ่งให้คำปรึกษาได้ดีครับการสอนที่เจ้าหน้าที่สอนเนี่ยครับก็เข้าใจง่ายนะครับไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยเขาก็บอกรายละเอียดสอบถามได้ตลอดนะครับ การรับจ้างนาปังนี่แหละครับจังหวัดหนองคายนะครับส่วนมากปีนี้มันจะค่อนข้างแล้งนะครับแล้วก็ทำกันน้อยครับส่วนมากก็จะมีอยู่ 2-3 เจ้าครับที่ว่ามาจ้างให้ไปพ่นนะครับแต่ถ้าเป็นนาปีก็คงจะเยอะกว่านี้ครับ ด้วยเนื่องจากว่าตัวผมเนี่ยทำหลายอาชีพนะครับเนาะ ทั้งขับรถรับส่งนักเรียนแล้วก็ทำนาแล้วก็มีทำสวนบ้างเล็กน้อยแล้วก็มีรับจ้างด้วยอย่างเงี้ยครับก็ตั้งแต่มาใช้โดรนเนี่ยครับก็ทำให้เวลาในการทำงานเนี่ยสั้นลงครับแล้วก็มีเวลาให้ครอบครัวแล้วก็งานเสริมอะไรอย่างเงี้ยที่เราทำอยู่เงี้ยก็มีเวลาสามารถจัดสรรเวลาได้ลงตัวมากขึ้นครับ